ล่าสุดน้องนาตาชาอายุครบ 2 ขวบโตเป็นสาวพี่อชิหวงหนัก เรียกได้ว่าเป็นในหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่บอกเลยว่าหน้าตาดีกันทั้งบ้าน ตั้งแต่คุณพ่อฟลุ๊กเกลิกพล มาจนน้องอาชิพี่ชายคนโต ที่เกิดกับคุณแม่โบชยาดา มาจนถึงน้องนาตาชาที่เกิดกับคุณแม่ลีนาตาลีนั่นเอง และในวันนี้น้องนาตาชาลูกสาวคนเล็กของบ้าน เริ่มโตด้วยอายุ 2 ขวบแล้วฉายแววความน่ารักมาเต็มที่ คุณพ่อคุณแม่และพี่ชายต้องห่วงมากแน่ๆ ว่าแล้วอย่ารอช้าไปชมภาพกันได้เลยค่ะ และต้องบอกเลยว่าเค้กวันเกิดครบรอบ 2 ขวบของน้องนาตาชาก็น่ารักมากๆเลยทีเดียว แถมก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบกันดีว่า น้องอาชิ น้องนาตาชา นาตาลี ฟลุ๊กเกลิกพล ได้เดินทางมาญี่ปุ่นกันทั้งครอบครัว แน่นอนว่าเมื่อมาถึงญี่ปุ่นทั้งทีก็ไม่พลาดที่จะเล่นหิมะกันอย่างสนุกสนาน โดยในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณนาตาลี ได้เผยภาพขณะที่กำลังพาลูกเล่นหิมะ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า Full team on the snowy mountain Fluke 777 อชิรวัตร เป็นอีกครอบครัวที่เรียกว่าอบอุ่นไม่ใช่น้อย เอาเป็นว่าเราไปชมภาพความน่ารักความอบอุ่นของครอบครัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ